ต่อไปนะครับก็คือสกูตเตอร์ไฟฟ้าครับ
โอ้ สกูตเตอร์ไฟฟ้าสินค้าตัวนี้ขายดีมากเลยเด็กๆอยากขี่อยากโอ้ยเห็นมีถามเยอะมากเลยนะคะในเพจนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับตัวนี้นะครับมีทั้งหมด4สีนะครับแต่ขายดีจัดครับเหลือแค่2สีเท่านั้นครับ
<laughs> ปกติมีสีสีแต่ตอนนี้ขายดีจัดประกอบไม่ทันนะคะเหลือให้ดู2สีเท่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้โหตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างคะพี่ลาเต้
นี่เลยครับ
ราคาเป็นไงคะราคา
ตัวนี้ครับราคาปกติอยู่ที่ 3,890 บาทครับวันนี้ครับเราลดให้เหลือ 3,590 บาทเท่านั้นครับ
โอ้วันนี้ 3,890 บาทไม่ขายวันนี้จะลดได้นะคะเพียง 3,590 บาท
ใช่ครับ
แต่ว่าต้องแชร์ให้พี่เต้ก่อนใช่ไหม
ครับ
แชร์ให้พี่เต้ก่อนแคปหน้าจอแล้วมาซื้อเลย 3,590 บาท
ใช่ครับ
โอเคเลยค่ะตัวนี้สวยมากเลยมันทำอะไรได้บ้างคะเดี๋ยวพี่เต้จะขี่ให้ดูอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวจะขี่ให้ดูครับ
แต่ก่อนจะขี่เดี๋ยวพี่เต้อธิบายให้ฟังก่อนนะคะ
ใช่ครับตัวนี้นะครับจะสามารถพับได้นะครับนี่ครับอย่างคันนี้เลยครับ
อ๋อพับได้ใช่ไหมคะ
มีขาตั้งให้ด้วยครับใช่ครับ
มีขาตั้งให้ด้วยเหรอคะ มีขาตั้งให้ด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้ก็พับเบาะลงมาได้อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคเลยค่ะ
นี่ครับ
ตัวข้างหน้าก็พับได้เหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้แสดงว่ายกขึ้นท้ายรถเก๋งก็ได้เลยสิคะนี่
ใช่ครับพกพาสะดวกสบายครับ
พกพาสะดวกสบายนะคะก็หิ้วขึ้นรถได้ไปขี่ในสาธารณะหรือเอาไปขี่ในเรียกว่าในที่ทำงานนะคะใครมีร้านค้าออกบูธตามตลาดนัดนะคะห้องน้ำอยู่ไกลใช่ไหมคะพกสกูตเตอร์ไปด้วยนะคะเวลาขายของปวดฉี่ขึ้นมาก็ขี่สกูตเตอร์ไปห้องน้ำเลย
ใช่ครับเสร็จแล้วครับนี่ครับ ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ตัวนี้ครับขายดีจัดนะครับเหลือแค่2สีเท่านั้นนะครับ
โอ้ อ๋อ แล้วจะมีของเข้ามาใหม่อยู่ไหมคะเนี่ย
มีครับ
อ๋อแต่ตอนนี้ก็คือเลือกได้2สีก่อนนะคะ
ใช่ครับ
สีสวยๆเลย
ใช่ครับ
นอกจากพับได้แล้วยัง อันนี้เรียกว่าอะไรคะตะกร้าเก็บของใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับตะกร้าของตัวนี้นะครับสามารถถอดได้นะครับถอดไปซักได้ครับ
อ๋อถอดซักได้นะคะแล้วก็มีอะไรดีๆมาแนะนำอยู่บ้างไหมคะ
ใช่ครับ นี่ครับเปิดไฟครับ
อ๋อเปิดไฟ
ใช่ครับ
มีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่ด้วย
ใช่ครับนี่เลยครับนี่ครับ
เดี๋ยวเปิดให้ดูนิดนึง <laughs> มี4ระดับใช่ไหมคะ
ใช่ครับส่วนตัวนี้นะครับถ้าเราหมุนอีกทีนึงนะครับนี่ครับจะเป็นเปิดไฟหน้าครับ
อ๋อหมุนให้สุดกุญแจสุดปุ๊บไฟหน้าจะออก
ใช่ครับ
ถ้าขี่ตอนกลางวันไม่ต้องเปิดไฟ
ใช่ครับ
อ๋อก็อ๋อ step แรกหมุนกุญแจ step แรกพอไม่ต้องเปิดไฟแต่ถ้าขี่ตอนคืนหมุนให้สุดเลย
ครับตัวนี้นะครับจะมีเบรกให้ด้วยนะครับที่ข้างซ้ายครับใช่ครับ
มีเบรกให้ด้วย มีอะไรอีกคะเนี่ย
มีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยครับ
อ๋อ ไหนคะเดี๋ยวขอดูนะคะขอกล้องไปใกล้ๆ
นี่ครับเลื่อนไปตรงนี้เลยครับถ้าเราเลื่อนไปตรงนี้ครับก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายครับจะมีเสียงให้ด้วยครับนี่ครับตรงนี้เลย
อ๋อมีไฟท้ายให้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็
ไฟบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ครับถ้าเลี้ยวขวาก็จะเป็นแบบนี้ครับ
เลี้ยวขวาก็เหมือนกันนะคะ
ครับถ้าไม่เลี้ยวก็ให้มันอยู่ตรงกลางครับ
อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ
ส่วนตัวนี้ครับมีแตรให้ด้วยครับ
โอ้แต่เสียงดังด้วย แล้วตัวนี้มีไฟเบรกไหมคะ
มีครับนี่ครับ ถ้าเรากดเบรกนะครับ ไฟเบรกจะขึ้นข้างหลังนะครับ
อ๋อ ไฟเบรกขึ้นข้างหลังด้วยนะคะ ตอนนี้บอกให้รู้ว่าเบรกนะคะโอเคเลยค่ะ
ใช่ครับ
ไหนลองขี่ให้ดูสิคะ
ครับ ได้เลยครับ
มาค่ะ ขี่โชว์เลยค่ะ ขี่โชว์เลย
นี่นะครับ
เดี๋ยวนะคะ
ขี่เข้าซอยนี้เลยนะครับ
ขี่ยากไหมคะเนี่ย
ไม่ยากเลยครับทรงตัวง่ายมาก ๆ ด้วยครับ
ทรงตัวง่ายมากๆเลยนะคะ ไหนพี่เต้ลองสาธิตให้ดูสิคะ อ๋อ ที่แคบๆเราก็ขี่ได้นะคะโอ้ยสบายเลยอย่างนี้นะคะ
ใช่ครับ
คือนอกอันนี้ก็เด็กก็ขี่เล่นกันง่ายๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้น่าสนุกอยู่นะคะเนี่ย
ครับ
แล้วก็เรียกว่าอเนกประสงค์จริง ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ
ขี่ในหมู่บ้านนี่น่าจะสนุกมากๆเลยนะคะ
เร่งความเร็วได้เร็วมาก ๆ ด้วยครับ
อ๋อ คล่องตัวเชียวนะคะ ตัวนี้คล่องตัวและราคาก็เบาๆราคาไม่แพงด้วย
ครับเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วสูงสุดให้ดูนะครับ
อ๋อ เร่งความเร็วนะคะ
นี่ครับ ความเร็วสูงสุดครับ
อันนี้เร็วนะคะ ปรับได้หลายระดับใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ ช้าเร็วได้หลายระดับเลยนะคะ โอเคค่ะ
ตัวนี้ครับเบาะก็นุ่มมากด้วยครับ
เบาะนุ่มนั่งสบายเลยล้อยางเติมลมด้วยนะคะขี่นิ่งขี่สบายเลย
ครับ ใช่ครับ ตรงนี้ครับก็สามารถดึงออกได้ด้วยนะครับ
อ๋อ และไอตัวกุญแจที่อยู่ตรงฐานล่างตรงเท้านั่นมันคืออะไรคะ
กุญแจใส่
อันนี้โชว์ อันนี้สำหรับเวลาใครอยากจะเปลี่ยนแบตใช่ไหมคะ
ใช่ครับ กุญแจใส่
แล้วก็หมุนไม่ต้องขันน็อตเนาะ
ใช่ครับ
เอากุญแจขันตรงนี้เปิดขึ้นง่าย ๆเลยนะคะ
ครับนี่ครับ
อ๋อ มีกุญแจขันเปิดดูแบตให้ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
โอ้ น่าซื้อมากเลยจากราคา 3,890 บาท วันนี้ถ้าใครแชร์ให้พี่ลาเต้นะคะ แคปหน้าจอมาด้วยลดเหลือ 3,590 บาท จาก 3,890 บาท ลดเหลือ 3,590 บาทเองนะคะ
ใช่ครับ
นอกจากสกูตเตอร์แล้วมีตัวไหนอีกคะพี่เต้
นี่ครับ